Every single day, I'm gonna make.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการไอเดียบ้านนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ กลับมาพบกับไอเดียบ้านแน่นอนว่าเราจะต้องมีไอเดียดีๆในการสร้างบ้านมาฝากกันเช่นเคยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ ไอเดียบ้านมาพร้อมกับบ้านน็อกดาวน์หลังเล็กนะคะ เป็นสไตล์ industrial ค่ะ มาพร้อมกับที่จอดรถแล้วก็มี1ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะและสำหรับบ้านน็อกดาวน์หรือว่าบ้านโครงสร้างที่กำลังได้รับความนิยมสูงค่ะ เพราะว่า1นะคะมีการก่อสร้างได้รวดเร็ว2นะคะช่วยประหยัดงบประมาณไปได้มากๆเลยละค่ะ และนี่ก็คือเหตุผลหลักๆที่หลายๆคนเลือกใช้บ้านน็อกดาวน์หรือว่าบ้านโครงสร้างเหล็กบ้านสำเร็จรูปแบบนี้นะคะ และวันนี้นะคะหลังที่ไอเดียบ้านจะพามาชมเนี่ยค่ะ เป็นผลงานจาก The Y นะคะ เป็นบ้านน็อกดาวน์สไตล์ industrial ค่ะและสำหรับเป็นบ้านขนาดเล็กค่ะ ที่มีพื้นฐานการดีไซน์อย่างเรียบง่ายในแบบโมเดิร์น โดยมีรายละเอียดการตกแต่งในแบบ industrial ที่เน้นความสวยดิบจากโครงสร้างเหล็ก ผนังลายปูนเปลือย และไม้เทียมแบบสวยดิบนะคะ มาพร้อมกับประตูแบบรางเลื่อนสไลด์แบบ industrial แท้ๆเลยล่ะค่ะและบริเวณด้านข้างนะคะก็ออกแบบเป็นพื้นที่สำหรับจอดรถด้วยโครงสร้างหลังคาขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นพื้นที่แบบเปิดโล่งค่ะ จึงสามารถใช้สอยทำเป็นพื้นที่กิจกรรมอื่นๆได้อีกเยอะแยะเลยละค่ะและเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาภายในบ้านนะคะ เราก็จะพบกับห้องนอนตกแต่งเป็นสไตล์แบบลวดลายปูนเปลือยนะคะ มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์แบบ industrial ค่ะ ก็คือจะออกแนวดิบๆนะคะ แล้วก็เป็นสีจะออกทึบๆอะค่ะ แบบนี้นะคะ ก็เป็นที่นิยมกันมากๆเลยนะคะ ในปัจจุบันและสำหรับห้องน้ำนะคะ ก็ออกแบบแบบเรียบง่ายค่ะ ด้วยดีไซน์แบบโมเดิร์นนะคะ ผนังจะถูกตกแต่งด้วยกระเบื้องลายไม้ และเป็นลายหินธรรมชาตินะคะ มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยแหละค่ะและสำหรับฟังก์ชันของบ้านน็อกดาวน์หลังเล็กสไตล์ industrial หลังนี้นะคะ ประกอบไปด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ทั้งหมด 18 ตารางเมตรนะคะ ซึ่งถือว่ากระทัดรัดเล็กแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะ โดยที่ใช้งบประมาณก่อสร้างอยู่เพียงแค่ 289,000 บาทเท่านั้นเองค่ะและถ้าหากว่าท่านผู้ชมคนไหนนะคะ สนใจที่อยากจะสร้างบ้านอย่างนี้นะคะ อยากจะสร้างบ้านน็อกดาวน์ก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็เพียงแค่นำมาแชร์ให้เป็นไอเดียให้ท่านผู้ชมได้นำไปต่อยอดเพื่อสร้างบ้านในฝันของตัวเองค่ะและก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านสไตล์ industrial หลังนี้นะคะ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์กันใต้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และหลังจากนี้ต่อไปนะคะ จะสามารถเจอกับไอเดียบ้านได้บ่อยขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยงานยุ่งมากๆเลยละค่ะ ยังไม่ได้มีเวลาที่จะกลับมาทำคลิปเลย แต่หลังจากนี้ไปนะคะ ไอเดียบ้านสัญญาว่าเราจะกลับมาเจอกันให้บ่อยขึ้นค่ะ และถ้าว่าใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ให้ความรู้แบบนี้ค่ะ ก็อย่าลืมให้เป็นกำลังใจให้ไอเดียบ้านด้วยนะคะ สามารถกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไอเดียบ้านด้วยค่ะ และไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไอเดียบ้านก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่มีฝันอยากจะมีบ้านนะคะ สักวันหนึ่งจะต้องเป็นของเราสู้ๆค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่มีการลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะเป็นการแจ้งเตือนไปอย่างท่านผู้ชมนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ไอเดียบ้านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ